ปวดอื้อเหรอ
ทำแหละ อะแกล้งเจ้ละขี่หลังเจ้ละอ่ะให้มันขี่หน่อยโอ้ยมันมาขี่เจ้นะเจ้เพิ่งกินข้าวกันเนาะ อะอะอะไร นี่หยังเออกาแฟไม่ไม่ต้องยุ่งกับกาแฟไปขี่เจ้เลย ขี่หลังเจ้ก็ขี่มายุ่งกาแฟปลาทำไม อะ ทำไมเจ้ขี่แล้วนะเอ้ยกระโดดขี่หลังเจ้เลย ฮะไอ้เจ้เป็นไงเจ้ตายแล้วเจ้โดนทับขี้แตกแล้วอ่ะ เจ้ตายแล้ว ฮะ เจ้โดนทับแล้ว ว้ายเจ้โดนทับขี้แตกแบนแต่แต่เลยว่ะ โอ้ยแบนแต่แต่เลยเว้ยเฮ้ย แบนแต่แต่เลยโอ้ไหนดูเจ้ดิโอ้ยเจ้โดนทับ เจ้ตายแล้วอ่ะวาเลนทับเจ้เจ้ขี้แตกเลยอ่ะ ว้ายไม่รอดแล้ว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 โอ้ โอ้ยดูดูดูหน้าเจ้ดิ ว้ายตายแล้วตายข้ามหมองเลยเอออย่ากระโดดแรงอย่ากระโดดแรงเจ้จะตายจริงๆนะอืม เฮ้ยเอาเขี่ยเจ้ทำไม เจ้ตื่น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 เจ้เขี่ยเขี่ยเจ้เหรอ ระวัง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 โอ้ระวังระวังระวังโอ้ลงเลยเห็นไหม ล้มเลยนะ ว้ายตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรอ่ะ ว้ายกลัวเอ้ยกลัวตัวอะไรอ่ะแกเหรอว้ายว้ายเอาแกมาหลอกข้าว่ะ โอ้น่ากลัวจริงๆเลยโอ้สวัสดีเออคนหน้าบ้าน อาเจลุกมานั่งดีๆสินั่งดีๆนั่งดีๆเออ อาเจลุกมานั่งดีๆ เอ้ยดูจิ้งจกมาหลอกกันว้ายจกนี่ว่ะ เอาจกมาหลอกข้าทำไมเอ้ยน่ากลัวจริงๆโอ้เอาจกมาหลอกข้าว่ะ
ทำไมทำไมมันติดได้
เว้ย เอ้ยน่ากลัวเว้ยเจ้ไม่กลัวเหรอเว้ย เจ้ไม่กลัวจกเหรอฮะ เว้ยเว้ยกลัวไหมว้ายเออเออกินกินเลยใส่ปากอ่าม <laughs> กินจกเลยว่ะอ่ะเออมาหลอกกันนะฮะ เออเว้ยน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเลย น่ากลัวจริงๆเลย อืมใครอยู่ข้างหลังวะ ไหนใคร
ตา
โอ้ขี้ตาเหรอ
เจ็บอ่ะ
เอา
เจ็บ
เอาวิ่งมาชนทำไมล่ะนี่ โอ้ยอยากมามุดโอ้ยเจ็บเลย ที่วิ่งมาชนเก้าอี้เนาะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บ
ชีตาบันติ
เออ อืมเจ็บเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บนะทำให้ละทำให้ละวิ่งก็ดูหน่อยสิพี่วิ่งมาชนเก้าอี้ปลายนะเออเจ็บเลยเนาะหัวโป๊กเลยว่ะโอ้ร้องไห้เลย
กีตา
เอาขี้ตาเลยไหนมาดูซิพี่เป็นขี้ตาเลย
เป็นเป็นบนบน
ผมไม่เฉยหรอกไปผมพี่อะไรอยู่เฉยๆพี่ไปมุดทำไมล่ะ เอาสิหายก็หายสิกันเอาเอาเอาเลยโอ้ ดูลองคนร้องไห้ครับวิ่งชนเก้าอี้นะอยากมาซุกเหมือนเจ้ตำเก้าอี้เลยนะดูตรงไหนนะชนแล้วตรงนี้เหรอเออ เจ๊ไปเอากระดาษเปียกมาเช็ดสินะดึงกระดาษเปียกมา พี่อย่าเอามือขยี้เวลาพี่ฝุ่นเข้าตาพี่ก็หากระดาษเปียกค่อยๆหลับตาแล้วก็เช็ดเอาดึงออกมาดีๆเช็ดจ้ะเออ อือฮึ อือฮึเออฮะอ่ากินต่อกินต่อ อ่ากินต่อเอออย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะข้าวเหนียวนะเดี๋ยวติดคอเด้นะ อ่าเจ๊ก็นั่งเฉยๆเช็ดอ่าดึงมาแผ่นเดียวดึงมาแผ่นนึงเออวางไว้ที่เหลือวางไว้ก่อน อ่าแล้วก็ทำเช็ดเช็ดตาดีๆเช็ดออกข้างนอกเวลาเช็ดจับงี้ดิเจ็บแล้วเช็ดออก เออเช็ดออกเออเช็ดออกเฉยๆเช็ดปากด้วยเออ อย่าเอามือไปขยี้เวลามีอะไรเข้าตาพี่เอามือไปขยี้มันก็เจ็บตาสิคะ ใช่ไหม เออนะ ตื้อ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเอานี่ก็อยากเช็ดกับเขาเหรอ เจ็บหัวเหรอ ใช่ไหม ดื้อใช่ไหม เจ็บหัวเหรอ เจ็บหัว หัวตรงไหนชนน่ะ ตรงไหนหัวชนฮะ
จะ
เออ หัวชนเอาเช็ดเลยเช็ดหัวชน
เอาได้
เอออย่าไปดมเยอะอย่าไปดมเยอะ ดมใกล้มากได้เราแสบจมูกเดี๋ยวจามนะ ที่จะจามคิด วันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์วันเสาร์อีกแล้ว วันเสาร์แห่งชาติวันเสาร์แห่งชาตินะ เออ โอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบายไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเจ๊บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะโอเคนะคะจุ๊บจุ๊บนะคะ จุ๊บจุ๊บ โอเควาเลนจุ๊บจุ๊บแล้ว